มาแล้วจ้ะกางเกงขาสั้นรวมลูกค้า ห่างหายไปหลายเดือน <laughs> ไม่มีของมาเลยเนาะ ไม่รีวิวเลย กางเกงขาสั้นรวมชายหญิงจ้า ใครรออยู่ 2,900 เท่าเดิม ชายหญิงนะคุณพี่ เป็นสไตล์ประมาณแบบผ้าคอตตอน นอติก้านะคะนี่เวทพอยต์ อันนี้เป็นผ้าคอตตอนนะ พวกคอตตอนนะคะมีเวทพอยต์มีคาโก้ ผสมกันมานะคะในลูกหนึ่งเลย ตัวนี้จะต้นทุนถูกพี่ต้นทุน10กว่าบาท งานค่อนข้างสะอาดนะคะรุ่นนี้ขายหมดไปหลายล็อตแล้ว นี่ค่ะแชปงานค่อนข้างสะอาด ใครอยาก ขายงานแบบนี้นะคะสั่งได้เลยมาไม่เยอะพี่เยอะปะวะรอบนี้ไม่รู้
มาแค่10 ลูก
เนี่ย งานดีคุณพี่เนี่ยเวทพอยต์ เนี่ยค่ะ เวทพอยต์บ้างคาโก้บ้างนะคะคะกันมาเนาะมีทั้งชายทั้งหญิงรวม 2,900 บาทพอ <coughs> พูดจะไม่มีเสียงแล้วนะจุดๆนี้ 2,900 ใครรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาส่งให้ฟรีใครเอาลูกใหม่ค่าส่งไม่รวมเด้อ งานค่อนข้างสะอาดนะลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะลูกค้าลองดูได้เลยเนี่ยสียังสดอยู่นะคะสีขาวมีเลอะบ้างนิดหน่อยเลอะง่ายนะคะสีขาวแต่เอาไปซักได้ แชปอีกแล้วจ้ะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยลูกค้า คาโก้ เกงผู้หญิงกางเกงผู้ชายเป็นขาสั้นนะคะ150ตัวได้เนาะ150ตัวบวกลบเลยนะคะลูกหนึ่งนะคะลงทุน 2,900 ได้กางเกงแบบ150ตัวได้ เอาไปรีดนิดนึง ลูกค้าถามกันเข้ามาตลอดเลยกางเกงขาสั้นเมื่อไหร่จะเข้านะคะของมาเรียบร้อยแล้วนะ โคลัมเบียปะหรือว่าละโคลัมเบีย
ที่แบบได้เลย
ผ้าคอตตอนเด้อตัวนี้ งานสะอาดลูกค้าเนี่ยดูได้เลย เป็นกางเกงขาสั้นลำลองใส่สบายๆนะคะใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกวันนะ 2,900 พอ ว้าว รีวายจ้ามีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะเนี่ยเป็นเวทปอยลูกค้าเนี่ยของผู้ชายเห็นไหมคะเป็นเวทปอยเป็นคาโก้อย่างเงี้ยของผู้หญิงก็เป็นขาสั้นแบบ ใส่สบายๆเนี่ยโปโลค่ะเวทปอย ลูกค้าไปคัดเลยเวทปอยคาโก้ก็ขายได้ราคาอยู่แล้วนะคะ ของผู้ชายเนี่ยคาโก้อู้แก๊ปคาโก้เป็นทหารด้วย ต้นทุน10 กว่าบาทคุณพี่ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะว่าไงคะ <laughs> แชปจ้าโอ้เป็นคาโก้เห็นปะ คุ้มสุดได้ทั้งคาโก้ได้ทั้งเวทปอยพี่คือกางเกงคาโก้ล้วนของผู้ชายเนี่ยลูกหนึ่ง 5,500 แล้วนะ เกงเวทปอยก็ 5,500 นะ แต่เนี้ยรวมกันนะ 2,900 เอง เปล่าไม่มีอะไรใช่ไหม นึกว่าจะเอาอีกนึกว่าอยากได้ของอีก คาโก้อีกแล้วจ้าโอ้ยคาโก้ Wrangler ด้วยน่ะ ใช่ไหม Wrangler ปะ เออเห็นปะ คาโก้เป็น Wrangler ค่ะพี่งานดี งานสะอาด <laughs> คาโก้อีกแล้ว หุยงานดีจังเลยลูกค้า เนี่ยคาโก้เป็นทหารอีกแล้ว ไม่ได้ถึงกับแบบสั้นเซ็กซี่เสมอหูนะลูกค้าสั้นกำลังดีเป็นกางเกงขาสั้นที่แบบ ใส่ได้แบบชิลๆสบายๆนะคะ เนี่ยสียังสดผ้ายังสะอาดอยู่เลยจ้า <coughs> Dockers ใครจะสั่งก็คือรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยรุ่นนี้มาแบบไม่เยอะเลยรอบนี้ อุ้ยดูดิมีเข็มขัดด้วยแล้วเป็นคาโก้ด้วย <laughs> เวทปอยเห็นไหมคะคุ้มๆไปเลย 2,900 ได้ประมาณ 140 150 คาโก้คาโก้เห็นไหมคะ เนี่ยงานดีพี่อุ้ยเอาอีกแล้วเห็นไหม <laughs> เราเคยคุยกันไว้ว่าอะไร <laughs> ฮะเราเคยคุยกัน
อีกแล้วเหรอ เออ
อะไรวะ เอาจริงนะถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ย ตกคลองไปแล้วนี่
ไม่ตก มันสะดุดมันกระชากมันก็ดับแล้ว
คนเดิมปะวะ คนเดิมมันเดิมปะ
ใช่น่าจะเพิ่งตื่นอ่ะ นอนอยู่หลังรถไงเพิ่งตื่น
อืม
ใช่เหรอ
เมากำลังเมาที่ตาอยู่
ใช่ ใช่น้องหนักแล้ว
ใช่
อืมเราอยู่หนัก
อะไรวะ
ตื่นมาไงเบอร์เบอร์ว้า
เลย หลายนี่ละ
มันกระตุกอะนะมันก็ดับแล้ว มันเครื่องข้างหน้า
คาโก้อีกแล้ว ใครจะเอาลูกนี้นะคะได้ทุกตัวเลยใครอยากสั่งลูกใหม่ก็สั่งได้นะคะเพราะว่าของมาลงนะคะของเพิ่งมาลงใหม่นะ
รีบไปซื้อก็สีตามมึงอ่ะ
ทอมมี่ค่ะเอ้ยมีแบรนด์นะเห็นปะ งานค่อนข้างสะอาดอู้ทหารอีกแล้วเป็นคาโก้ด้วย คุ้มเลยค่ะ 2,900 พอ ทอมมี่อีกแล้วจ้าอันนี้ทอมมี่ผู้หญิงเมื่อกี้ทอมมี่ผู้ชายเนาะ คาโก้
ดีไม่ชน ดีไม่ชนแทงน้ำข้างหน้าเขาแตกเรียบร้อยเลยมึงเสียเงินเพิ่มเข้าอีก
ใช่แท้งน้ำนี้ไหมที่เราใช้น้ำอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่
ที่วันนี้น้ำไม่ไหลบ้าง
ใช่
คาโก้ลี เนี่ยคาโก้เห็นไหมคะโอ้ยคุ้มไปเลย 2,900 ได้เวทปอยกับคาโก้ก็คือแบบไอ้นี่แล้วคุณพี่
คำถามง่ายๆ
อันนี้ลีค่ะเห็นไหมมีแบรนด์ด้วยมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะคะ
หรือคำถามที่ยาก คำถามเพื่อเด็กๆหรือคำที่เด็กๆถาม
บางคนก็ขายได้ราคานะแบรนด์ คาโก้เห็นปะ
คำถามที่เกิดจากความรัก
งานค่อนข้างสดเลยผ้านะคะ
ร้อนเลย
เวทปอยอเมริกันอีเกิล ไปรีดนิดนึงคุณพี่บางคนก็ไม่รีดบางคนก็ขายเลยนะคะ โอ้ย เนี่ยทหารอีกแล้วอะ กระสอบนี้ได้ทหารหลายตัวนะ ใครขายสไตล์นี้นะคะ จัดได้เลยป้ายนี้นะคะขายกันแบบ หมดไปหลายล็อตแล้ว งานดีโปโลอีกแล้ว นะคะแบรนด์ก็แยกทำราคาได้ต่างหากด้วย
ดูเยอะอยู่
Dockers ค่ะ คาโก้อีกแล้วค่ะ เนี่ยงานดีลูกค้า เนี่ยค่ะ
ไม่น่าจะซักออก
โปโลอีกแล้วเห็นปะแบรนด์ก็แยกทำราคาได้ต่างหากนะ รีวายโปโล
โปโลไม่
ดิกกี้เหรอ
โปโลไม่ได้
เออโปโล โอ้เพียบเลยแล้วพวกรีวายแรงเลอร์เราไม่ได้แยกไว้ใช่ปะ
โปโล ไม่ได้แยก
เออนั่นแหละโปโล
ไป
ลูกค้าใครจะรับลูกนี้แคปหน้าจอทักมานะคะ 2,900 บาทเท่านั้นเด้อขอบคุณค่ะ